ค่ะมื้อนี้มาพบกับเซลล์น้อยอีกแล้วเนาะค่ะเนาะที่บจกกาฬสินธุ์ง่วนเชียงสำนักงานใหญ่ของเฮามื้อนี้เซลล์น้อยมีรถ Mitsubishi Mirage มานำเสนอค่ะเป็นเกียร์ออโต้ปี 2022 ค่ะคันนี้ลดราคาพิเศษถ้าเขามามีส่วนลด 50,000 บาทจ้า ขายเพียง 350,000 บาทคันนี้มีหยังดีตามน้อยมาเบิ่งเลยค่ะ กระจังหน้าใหม่ แม็กเดิมจากโรงงานยางใหม่รอบคัน4เซนคันนี้การันตีด้วยค่ะบ่เคยชนบ่เคยตำบ่เคยมีน้ำท่วมมาก่อนจ้า ที่เก็บของด้านหลังกะสิกว้างค่ะกะสิมียางอะไหล่ มีอะไหล่เปลี่ยน ภายในห้องโดยสารกว้างค่ะ รถคันนี้เข็มไมล์อยู่ที่ 19,472 กิโลเมตร ก็จะเป็นจอบลูทูธ LED เป็นเกียร์ออโต้ เบาะก็จะเป็นเบาะกำมะหยี่สีเทาตัดกับสีดำ เล็กกระทัดรัดประหยัดน้ำมันค่ะ คันนี้ก็เครื่องยนต์เดิมๆจากโรงงาน รับประกันเครื่องยนต์ 1 ปี ก่อนออกรถเราก็จะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแบตเตอรี่ของเหลวรอบคัน ออกคันนี้ไม่ยากประวัติดีฟรีดาวน์ค่ะ ไฟแนนซ์อนุมัติง่ายเซ็นสัญญาถึงบ้านส่งฟรีทั่วประเทศไทยค่ะ สนใจติดต่อเข้ามาที่เบอร์ 0812626877 ด้วยค่ะ รอบหน้าเซลมีรถคันใดมานำเสนอ กดแชร์กด Subscribe กด กระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งให้นำได้นะคะ สวัสดี